อุทยานละโย มันดำรีตรีไตร แต่นิ่งเนื้อ เจอไกลอยู่ไป มา จนสุริยาลาเพียมลาสิงคล มัววิหกนกร้องคืนคอนเย็นละลองเรร่อน สักกุณา การอเต้นกะแต่วิ่งจริงเพิกษา อยู่ตามไผ่พนาป่าเขาเคิน เสียงชะนีกู ร้องกองเหลือเกินยิ่งฟังเพลินหวยหวนชวน รัก เจียง คิดไป ก็ใจหายไม่ไหวหนอ อยากจะก่อความรักไว้ก็ไม่มีใครสน เฝ้าแต่ตรึกเนื้อแต่ตรองมองกะมลจะมีคนในเรา เข้าใจนาง จะมีใครที่น้อย สนใจบ้างตัวของนางนี่ยังว่างไม่มีสอง แม่นพี่ชายได้ไปเป็นละคู่ครองเมื่อยังเอาจะได้ร้องให้พี่ฟัง ฝ่ายสีดาได้ลอดลอดขอบสยามจะหาคู่รักงามก็ไม่ได้ ศรีสะเกษวาเรียนกาฬสินธุ์ลำชี บ้านเมืองแถวนี้ที่สีดาได้เคยไป แถวจังหวัดสกลละมณฑลขอนแก่นสีดาเดินจดแฟน ถึงน้องคาย ได้หาเงินมาเป็นแสน หาแฟนยังไม่ได้